เอ่อเวลาจับเทพมีปีก เพื่อนๆลองสังเกตนะอ่ะ มันจะบอกได้เลยว่าเราข้อมือหักหรือไม่หักถ้าเริ่มต้นก็คือแขนตรงแบบนี้เอ่อแล้วก็ลูกศรจะชี้ลงพื้นเนาะถ้าเวลา เวลาจะไปก็ ค่อยๆดันออกแบบนี้อ่ะลองดู พอเราดันไปจนสุดปุ๊บ เพื่อนเห็นไหมคะ มันจะแบบเนี่ย เอ่ออย่างนี้อ่ะเห็นชัดเนี่ยถ้าถ้าข้อมือเราไม่หักลูกศรจะระนาบไปกับพื้นตามแนวของข้อมือตามแนวของแขนเนาะ อืมแต่ถ้าข้อมือหักลูกศรจะเป็นยังไงคะเริ่มต้นก็คือ มันก็จะขนานไปกับพื้นพอเราดันไปจนสุดปุ๊บมันจะชี้ขึ้นฟ้าค่ะ นั่นคือข้อมือหัก ลูกศรเนี่ยก็คือปีกของเทพเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณข้อมือหัก พอเวลาคุณยืดไปสุดปุ๊บมันจะชี้ขึ้นฟ้าอืมเดี๋ยวอ้นลองมากลิ้งแต่ละตัวให้ดูเนาะเริ่มจากตัวใหม่ก่อนวันนี้สี่นิ้วล้อเดี่ยวยังไม่เคยลองกลิ้งดูค่ะ ขออนุญาตกลิ้งดูนะคะ เล็กดีจังเลยตะมุตะมิ เออมันก็กลิ้งง่ายนะคะเพราะว่า เพราะว่าหน้าล้อสองนิ้วค่ะ น้ำหนักประมาณสามกิโล ก็ตอนแรกคิดว่าจะกลิ้งยากค่ะล้อเดี่ยวก็ง่ายนะคะ แล้วก็เล็กกระทัดรัดดีจังเลย เออถ้ากลิ้งสั้น อืม ก็คล้ายๆกันค่ะเพียงแต่ว่า อันนี้หนักกว่า ตัวนี้ตอนแรกคิดว่าจะทรงตัวยาก ไม่ไม่ยากเลย ยังไงก็คงจะต้อง เอ่อ การทรงตัวยังไงก็ยากกว่าลูกลูกใหญ่ละค่ะ ถ้าเทียบแล้วยิ่งใหญ่ยิ่งทรงตัวง่ายนะคะ แล้วก็น้ำหนักถือว่าถ้าเป็นขนาดพกพาถือว่าดีทีเดียวเลยแล้วก็ เออ ชอบตรงที่ <laughs> มันเล็กดีแล้วก็เบาพกไปไหนก็ได้จริงๆแล้วค่ะเห็นเพื่อนๆเวลาออกไปกลิ้งนอกสถานที่นะคะจะชอบใช้ล้อเดี่ยวเนาะลูกสี่นิ้วสามนิ้วอะไรก็ว่าไป เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละค่ะว่ามันก็ดีแล้วก็กลิ้งง่ายไม่ได้กลิ้งยากนะคะแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่แนะนำเอ่อ เป็นแปดนิ้ว กับสิบนิ้ว แปดนิ้วกับสิบนิ้วเนี่ยมันต่างกันยังไงสองลูกเนี้ยค่ะเพื่อนๆบางคนสงสัยกันว่า เอ๊ะแปดนิ้วกับสิบนิ้ว มันมันจะฉันจะซื้อไซส์ไหนดีจริงๆยิ่งลูกใหญ่ยิ่งกลิ้งง่าย ถ้าเป็นสิบนิ้วก็ก็กลิ้งง่ายนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีในเรื่องของส่วนสูงกับน้ำหนักมาเกี่ยวข้องด้วยเล็กน้อย อยู่ถ้าคุณเอ่อหนักสักแบบร้อยโลสูงสักร้อยแปดสิบก็แนะนำเป็นสิบนิ้ว แต่ถ้าเป็นผู้หญิง อ้นแนะนำว่าถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะเอาสักแปดนิ้วล้อคู่ก็พอแล้วค่ะ แต่ถ้าผู้ชายตัวใหญ่ๆก็ สิบนิ้วก็ดีค่ะ ผู้ชายตัวใหญ่เนาะเออมันก็สัมพันธ์กับมันเหมือนเสื้อผ้าแหละค่ะ เราใส่ไซส์ที่มันใกล้เคียงกับตัวเราเวลาเรากลิ้ง สรีระมันก็จะไป โดนท้องโดน กล้ามเนื้อได้ถือว่าดีค่ะ เนาะถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็ inbox เข้ามาถามดูได้นะคะ ส่วนเอ่อสี่นิ้วล้อคู่กับสี่นิ้วล้อเดี่ยวต่างกันยังไง ยิ่งเป็นล้อคู่ยิ่งทรงตัวง่าย ถ้าเวลาคุณจะหัดยืนก็แนะนำเป็นสี่นิ้วล้อคู่ แล้วก็พอ ยืนคล่องๆแล้ว หรือว่าใช้ล้อคู่จนคล่องแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นล้อเดี่ยวนะคะ ก็จากใหญ่เป็นเล็ก จากง่ายไปยากค่ะ ยิ่งเล็กยิ่งยากเนาะแต่ก็สัมพันธ์กับ รูปร่างคนด้วยค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ อืม วันนี้เดี๋ยวมากลิ้งสิบนิ้ว เอาใหญ่สุดเลย <laughs> ดูซิเป็นยังไงคะ มันโดนไหล่ ถ้าเป็นผู้ชายแนะนำสิบนิ้ว กลิ้งแล้วไหล่สวยค่ะ หลังสวยงาม ถ้าเป็นผู้หญิง โค้ชรู้สึกว่าแปดนิ้วเหมาะกับตัวเราค่ะ เหมาะกับผู้หญิงค่ะ